เช้านี้มาเอาเขื่องเขี <c oughs> <c oughs> ่ยปาเตเดอ้อ <c oughs> ลดสลัดน้อยเอาเขื่องแต่ <c oughs> แ,ตแต่เศร,าเศรา้าเปละ อันนี้ซีเขามาทางในตลาดตลาดเซโนโประมาณหาโมงนแหละนะมีรถตลาดน้อยกำลังมาเลย ตัดเตะหายเห็นไหมหายไปได้คิวไปคิวมันได้ฮะคิวไปคิวมันเห็ดทงทงหามาปั่นนี่เอาหนันสิบเอาหนันสิบเ้อะบวกบวกไข้ไขายหนีกวไข้เหนียวหายไหวหายไว้ขอยสิหัดเองดอกขนมขนมขนมที่ทางบ้านือ

มันอ่างไรมันบางคนก็ใบชีพน็คนทันเหมือนมัน่าใบเช่นเออมันว่าใบห้าชีพเนาะเอาช่พักสี่ชิพผัดเอาใบชาเพื่อประอทโทนนอามัน่าใบห้าชิพงานเขาเนาะเจ้าลุกทึนอย่างมาหันเลยไล่ เดี๋ยวเตียมมาดูทุงยางนะทุงยางกับนาไม้นะกินยังจงเิดบไม้แ

nhà <tiếng nói> buồn... ừ, ta bộ hài quá đó là... không, tư, không là thằng đẳng ôm ngay

ตะเตี้ยหัดเทนี่ตะเตี้ยหัดเทนี่เฮ้ยอันบ่มักคนะเนาะตลาดเซาเซโนยามซาพวกตลาดน้อยก็ออกมาเอาเครื่อง ้าตลาดน่อยทางลายนี่อใช่เพราะเนี่ยบอกโฆษณานี่ยลดระสุกันนะน่ะลดระสุกนี่อยู่ประมาณหาสิบคันลดตลาดน่อยแต่ละมือใส่กดญแจหอวเมาด้วยเฮาด้วนี่แกเก่า นี่อันนี้คนงามมาเลยเด็กของกินคนก็ได้น้องขันบอแมนเจขันน้องขันอันนั้นน้องติดน้องจีน้องตีน้องตีวอน้องโอเลยเนาะเบ้านาโอเลย